แน่ถอกกินที่นอนออไลน์ครับผมเตรียมตัวเดินทางสู่งานแต่งน้องของคําแล้วก็เดี๋ยวรอแป้งรออ่อนครับแล้วก็จะได้ชมงานแต่งน้องของคําแบบเต็มๆที่บ้านตรงสี่ครับกับการแต่งงานไทยเนอผมไม่รู้ว่าพิธีการหรือว่างานเลี้ยงจะเหมือนกันทั่วไปหรือเปล่าแต่คิดในใจว่าน่าจะเป็นงานหมือนสมัยใหม่ในการกินเลี้ยงของคนไทยนี่ับเหมือนงานแต่งน้องเหล่าคันั่นแหละแต่ตอนเชา้าจะมีพิธีไม่เหมือนกันนะก็จะดูรบรรยากาศ งานแต่งแล้วก็ดูความสวยงามของเจ้าสาวและความหล่อเจ้าเป่าออในการเดินทางไปร่วมงานทีนี้ของผมนะครับก็อยากให้น้องทุกคนมีความสุขคนนะครับเพราะเรารู้จกักกันมานานแล้วนะแล้วก็เห็นน้องตั้งแต่ตอนรู้จักกันใหม่จนเริ่มมีฝั่งมีฝากรู้สึกกินดีกับน้องด้วยนะครับก็เดี๋ยวเดินทางไปที่งานนะครับแล้วก็ดูแขกที่มาร่วมงานครับซึ่งผมคุยกับน้องๆที่รู้จักหลายคนก็มี ้องที่ผมเคยไปถ่ายคลิปหลายท่านอาจจะได้เจอหลายหลายคนนะครับก็รอดูครับในงานว่าจะมีใครบ้างถ้าโชคดีนะแต่เกิดเพลงยังไงผมอาจจะไม่ถ่ายเ,เพื่อนๆได้ดูนะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เห็นพอเป็นวิธีว่าราอ้องของคำในทุดเจ้าสาวสวยขนาดไหนนะแต่ว่าถ้ายัางไงแล้วไม่จุกใจผมอาจจะเป็นต่อตอนเช้าให้เพื่อนได้ดูกัน แต่งงานของน้องหอมคำครั้งก่อนที่เดินทางสู่บ้าเจ้าบ่าวครับก็อยู่กับการทางของผมนะครับนี่ครับเดี๋ยวรอแป้งนะแล้วก็ตัวทับที่มาก่อนแล้วเจอกันนะครับระหว่างการเดินทางที่บ้านตรงสี่กับการเดินทางของผมในที่นี้นะครับผมกาลังรอน้องแป้งที่จะไปร่วมงานแต่งหอมคํานะครับดูก่อนว่ามาหรือยังน่าจะอยู่ริบๆตรงนู้นถ้าจำไม่ผิดด้วยสายตาเชียบแหลมเห็นไหมหลังรถเครนขาไปรถเครื่องที่เปิดไฟไหมไหมเสื้อส้มๆน่าเป็นน้องแป้งเสื้อ ทองทองชุดทองทองนี่จะเป็นน้องอ่อนนะครับก็ดูบรรยากาศด้านหน้าครับโอ้จริงๆด้วเลยครับสายตาแม่น <laughs> <Man, S 2> ไปเลยไปเลยผมเดินทางสู่งานแต่งน้องหอมครับได้ยินเสียงเพลงไตเนอร์อยู่ด้านในครับ,บลำงลงเสียงลำมงใช่ไหมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับขพอนะญาาทำตัวให้เหมาะสกมกับงานก่อนครับก็ <laughs> บยญาพาสาวสวยน้องแป้งกับน้องอ่อนเข้าไปสู่งานครับผมไม่แน่ใจว่าทาไมเขามาร่วมงานแล้วเขออากลับแค่มา กินปั๊บแล้วก็กลับอ๋อคือไม่ได้อยู่แบบงานเลี้งท,ทั่วไปอ๋อปอะอวในบ้ใส่ชุดยมาสางามขนาดนะสาวสวยขอยงผมครับบริการวันนี้มีบริการมาสองบร,รบริการอริ <c oughs> บริการ, <c oughs> ราเรื่อัาทิตยใช่่ะอ่าใช่ครับบริการ <c oughs> อะไรน,นะ <c oughs> อ่าเด้ไทยกัเดี <c oughs> ๋ยวจะเข้าไปงานแล้วครับ เข้าเครับโอเคขอบคุณครับสาวๆเข้าเลยเข้าเลยเลยเข้าเลยจะเข้ามาดีเข้าเลยเข้าเลยเข้าไรลยเข้าเลยอ้ีีคบริการไดเคมีบริการต้งแต่ทางป้าทางเข้าประตูครับโอ้เดยวข้่ายเตรียมตัวถ่ยรูปกนนะครับเดี๋ยวดูงานนะครับนี่ครับสาวมาแล้วเข้าเข้าเลยได้ครับได้เขอบคุณ่าทุกอย่างเลยถ้า ขอบคุณมากครับพี่เป็นเป็นอะไรกระหอมเป็นอะไรกระเจ้าสาวไม่เป็นไรเป็นคนมากินเหล้าโอเคอุ้ยขาอ่อนเลยอ๋อขออนุญาตมาร่วมงานแล้วนะอ๋อมีคนใส่ชุดแต่งเยอะเดี๋ยวเข้าไปขอบคุณมากเลยโอ้แต่งงานกันเอ้ยสวัสดีจ้าโอ้สวยมากเลยน้องสาวพี่มีแม่แล้วก็ใครพี่คนนึงอ๋อค่ะโอ้น้องสาวผมสวยมากเต็มกระชินข้างในค่ะค่ะนะไม่เคยเข้ามาร่วมงานแบบนี้เลยอ๋อ พรุ่งนี้จะมีเนี่ยจะมีแบบประเภทนี้ประเภทนี้คือคือไหว้แล้วก็จสว่าวก็มาสิ่งกี่โมงคะจ๊ะน้องหอมคำเสียสิบโมงพี่จะได้จองรถใหม่เพราะพี่จองรถกับสิบเอ็ดโมงแต่พี่อยากอยู่งานน้องหอมคำให้ถึงที่สุดคือคือประเพณีคือเหมือนเหมือนถึงการรับไหว้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะรับจองรถจะหอนจองรถจะหอนให้เลือกได้ไหมใบสองอะไรเงี้ยได้ไหม เดแต่คอยคุยเรื่องเอี่ยวกับรถไปของข้ามาพี่อยากอยู่กับน้องนานๆไปรู้จักบรรยากาศแม่สวัสดีครับโอ้โหวันนี้แม่สวยมากเลยยิ้มทองใส่สุดแล้วบากได้ป่ะแม่แโอ้วันนี้แม่น้องหอมค้ามสวยมากเลยงามแม่ฮะยังทานเข้าก่อนทันเข้าก่อนอได้แต่เจ้าบ่าวพี่ยังไม่เห็นเจ้าบ่าวเลยเอ๋องานอะไรเก็บจานอยู่เจ้าบ่าวรังจานปาร์ตมาตจวัน ขอดูบรรยากาศภายในบ้านนิดหน่อยครับหวังว่าเพื่อ,น,อ,อน,น,นที่ตามชมการเดินทางของอเนาโดกินเที่ยนนอนออนไลน์ก็จะได้เจอพ่โอที่ครับพ่อตาตาตาเยิ้มๆนะครับเ <c oughs> มาอย่างม่เมาเมาเมาครับไปสู่ค่ะแล้วก,ก็เจ้าบ่าวสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่เจ,จ้าบ่าวจำได้อยู่ในโลกครับลำทิพิษนาสวยเลยเป็นเพื่อนเจ้าสาว่ะเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวไหมเออนี่เป็นน้องสาวนี่น้า อ๋อน้องสาวที่อยู่ไทยอ๋อครับแล้วก็ในครัวเขาจะมีการเอาหมูอะไรมาทำนี้ใช่ปะอันนี้ทำหมูทำหมูล้มหมูเองไหมรือว่าไปซื้อมาทำเองทำเองนะอ่าแต่พี่ดูอ๋อทำเองเลยเลี้ยงเครื่องอะไรเลยนั่นนั่นนอ่าตอสาวผมหน้าก่อนโหกินทั้งวันครับวันนี้ต้องจะเบียร์ยันเหล้าได้ครับ ได้พี่ขออนุญาตเดินดูหน่อยนะไปไปแม่งนั่งก่อนออน,นั่งก่อนเดี๋ขออนุญาตดูคนที่มาร่วมงานก่อนครับหวังว่าการเดินทางวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เดินต,ตามนม่ชับน้องชายไม่ใส่สูทเลยอ่ะ <c oughs> <c oughs> แล้วก็วันนี้น้องสาวมีความสุขผมก็ดีใจด้วยครับก็ยินดีมากๆครับขอดูอาหารมันโต๊ะก่อนนะก็จะมีลาบนะที่ต้องขาดไม่ได้เลยไก่ป๊อปเป็นมะม่วงหิมะพามเจ้าบ่าวก็ต้องมาบริการด้วยนะ เดี๋ยวจะต้องเอาซองให้กับทางน้องหอมคำน,นะเพราะว่าผมกำลังงงว่าเพณงนี้พวกนี้เคยจะทำอะไรท่ก็เอาให้เขาไปเลยครับได้ได้จ้ะนี่ครับหอมคำก็รับแขกอยู่เลยถือว่าเชิญแขกให้กขามานะั่งกำลังจะจะถามว่าพวกนี้มีงานอะไรอาต,ต้องเดินง,งานเื่อนเื่อนรถไปเสือ ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอนั่งไา้จ้ะลองชิพพี่ถ่ายรูปรูปมันเลยลองชิพเร็ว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 ้เจ้าบ่าวขอถ่ายรูปเลยนะครับครับอ่าเดี๋ยวผมจะหาที่นั่งแลนะฮะมุมมองที่มองไปทางด้านนู้นด้านนู้นว่ามีคนหรือเปล่านะครับเอ่าขอแป้งมางก้องเลยแล้วมันใกล้กันไหมไหมพี่ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาเอา,เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่ายด้วยยังไม่ได้ถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวมาถ่ายรูปก,ก่อนได้ปะถ่ายใกล้เจ้าสาวหน่อยเดี๋ยวผม,มอนุญาตเก็บรูปและความประทับใจแป๊บนึงครับอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของแน่นอกนกินที่นออลไลความสุขีนการเดินทางนะครับมาดูครัวที่เขาทําอาหารเพื่อเลี้ยงกับแขกนะครับหมูที่หอมคำบอกเลี้ยงไว้3ตัวก็คือจะเพื่อมาเลี้ยงงานแต่งของน้องหอมคำครับแล้วก็จะมีพวกผนกจัดอาหารก็คือพวก เม,ม็ดมะม่วงเหยืะพานไข่ทรงเครื่องแล้วก็มีพวกก็ะจะเป็นเป็ดเป็นไก่ครับแล้วก็เขาจะมาเลี้ยงแบบนี้ครับเพื่อจัดให้กับแขกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางแม่ครัวเขาเนะขจัดเองนะน้องของคันจัดเองอันนี้เป็นเป็ดหรือเป็นไก่ครับ<ส>เป็เปปดปไก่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 ไ่ไก่ไงเไก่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 ไ่ไก่ไก่ป๊่ไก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 ่ เอ็นไก่ทอดเอ็นออมูเอ็นหมูทอดแล้วก็สแคออ,อมูสับทอดครับมูชุบแปลงทอดนะครับแล้วก็คนก็จะเริ่มมาครับตัวนี้จะเป็นแผนกเก็บตังค์นะครับเขาก็จะมีการลงชื่อว่าใครเท่าไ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 รครับก็อยู่ตรงด้านนี้ครับแล้วก็ยังมีรูปของน้องหอมคําที่แต่งกับเจ้าบ่าวที่ถ่ายพรีวดวิ้งอยู่ตรงด้านนี้นะครับดูกันชัดเลยครับผมขออนุญาตให้เพื่อนดูพิธีตอนเย็นก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมคิดว่าผมจะอยู่แล้วผมจะถ่าย คิดให้นานที่สุดนะครับจนกว่ารถจะออกนะตรงนี้นก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ทางน้องของคำได้ทํางาน,นครับเพราะว่าน้องของคำทำงานที่โรงพยาบาลน่าจะใช่เลยนะใครที่คิดถึงน้องของคำก็ครั้งนี้ครั้งก็คงมาอีกอะนะแต่ว่ามาชนะนะเป็น,เป,นเป็นพี่ชายแะจริงๆก็เป็นพี่ชายอยู่ปกตินะแต่น้องของคำมีคู่แล้วเราก็จะขอญาติไม่ไม่รบกวนทางประเพณีเขานะไม่อยากให้จเจ้าบ่าวคิดบ้างนะเห็นไหมนี่น้องสาวของหอมคำนะมาจากประเทศไทยเห็นไหม ชาวบ้านมาจากอเมริกานะก็รู้จักกันอยู่นะครับแล้วก็ดูบรรยากาศการจัดอาหารที่นี่ครับรแผนกตักข้าวก็จะมีไหมเขาจะทำหูวข้าวเสร็จแล้วเขาจะตักใส่จานนี้ไหมแล้วก็จะมีะแผนกเสิร์ฟจริงๆจะมีะแผนกพวกลาบพวกอะไรต่างๆมากมายเลยน่าจะออกมาจากในครัวนะครับคุณพ่อคุณพ่ออยู่ไหนพยายามหาคุณพ่อเจอกันครั้งแรกแล้วเมื่อกี้คุณพ่อ,อยังเดินบนทุกโต๊ะเลยนะเวลาโดนบนไปเขาก็จะ เอาเราเองพอดกทีนทั้นเองผมเอาเรามาสองขวดเลยนะจากบ้านกวางนะถ้าเกิดเอามาเปิดเนี่ยทาจะสลบแน่เพราะว่าเรามาถึงเขาก็ให้กระดกเบียร์แล้วนะครับก็หวังว่าการแต่งงานของคนไทยเนอนี่น่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆได้สัมผัสได้เห็นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยแต่ว่างานตรงนี้คิดว่าหน้าตอนเย็นน่าจะมีแต่ว่า่าาออยงื่นนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจสักลารไปขอดูในครัวครับว่าที่นี่เขาทาอาหารแล้วเขาทําในครัวแบบคล้ายๆว่าญาติพี่น้องมาช่วยกันเป็นแบบไหนก็ลองดูนะครับ ก็จะมีพวกย่ามุนเส้นนะแล้วก็พวกผัดผักเห็นไหมครับแล้วก็จะมีต้มจืดเนหะ็นไแล้วก็จะมีก็จะมีแกงอะไรมากมายเลยนะพอดีไม่มีคนช่วยแปลแล้วนะก็หวังว่าดูไปคนเดียวดีกว่าอันนี้น่าจะเป็น,ห,นหมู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 สุกหมูทอดอันนี้แกงอย่างอะหมูหมูคั่วหมูปะครับ <น>แกงข้างเลค่ะแกงข้างเลนะ,<ก>นะอ๋อพี่นี่ก็แปลให้ผมเลยนะ, <c oughs> ะแานกนแม่ครอยู่ทางนี้ครับแล้วก็จะมีกระทะอะไรให้เต็มเลยใช่ไหมกำลังผัดกําลังป้อมกันให้เต็มที่เลยครับโอ้นะนานทีบ้านไหนจะมีงานเรื่องเดินเขาก็จะมาช่วยกันแบบนี้ครับคนที่กินอิ่มแล้วก็จะออกไปเป็นมักกี้นะก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีผมรู้สึกประทับ <c oughs> ใจมากกับการเดินทางมาบ้านน้องหอมคำนะครับห <c oughs> วังว่า คงได้มางานแต่งน้องคนอื่นแบบนี้เช่นกันนะครับก็อยา,ากจะฝากคลิปการเดินทางมาเที่ยวงานพาน้องคํากับแม่องคิ้นออ้องอะไรของสิ่ทีก่การดินทางผมเจอนักเอกคนอีกคนนึง,อง,อนนงแอบ,บก่อนแม่สวัสดีครับน้องสามาอีกคนแล้ววันนี้เพิ่งจะเจอกัน <c oughs> อ้าโอเคนะหอมแก้วมาครับนักเอกคนนักเอกวันนี้คนสุดท้ายไม่ใช่วันนี้วันนี้เป็นเมื่อเช้า ถ่ายคนแรกแล้วนะเจ้าจไปเอกคนสุดท้ายของทริปนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่วันนี้เจอแล้วน้อง,งแก้วก็มาเป็นนั่งโต๊ะเดียวกันได้ครับนะแตเขอไปเจอญาติผู้ใหญ่แล้วก็เจอคนที่รู้จักก่อนแล้วก็ยังไงอาจจะนั่งโต๊ะเดียวกันหรือว่ายังไงก็ลองติดตาม okay, ชมนีนะอ,อ้ะ okay. อาโอเคไปครับเข้ามาต่อเหนื่อยเปล่าแล้วเมื่อไรจะแต่งงานเดี๋ยพี่สาวมนะั้งอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อมีคนมีคนมีคนวันเดียอะเป็นป้าเป็นป้า เป็นปลาหอมพี่พี่สาวของแม่นะอ๋อครับใช่ครับแม่เอาลูกสาวแต่งตัวมาเหอแม่คนที่สองอ๋อครับแล้วไม่เอาลูกเขยมาอีกคนอ่ะอันนี้ลูกสาวนี่เป็นลูกเขยยังไม่ใช่อ๋อตาลูกเขามีแฟนแล้วไม่เป็นไรไม่ไปเชื่อเลยแม่ได้กินเหล้าบ้างป่ะแม่ได้กินเหล้ามาไหมครับกินเหล้าได้ได้ดื่มเหล้าบ้างป่ะ ไม่กินเลยนะมีแต่พ่อกินนะอ๋อครับนะโอเคครับเดินไปที่โต๊ะต่อนะครับบรรยากาศม่วนมากครับตัวนะครับน้องชิปมาแล้วน้องชิปที่จะรองานน้องทิปมีคนหนึ่งน้องทิปได้ไปหาแฟนเร็วๆนะนะก็ดูบรรยากาศที่บ้านนี้ครับโอ้โหสดอดมากครับมานะครับนางเอกหมน้องหอมแก้วน้องชิปน้อง แพงแล้วก็น้องอ่อนนะนาเอกของผมแล้วก็มีน้องหอ,อมคําแล้วก็น้องสาวตอนนี้คนําเก็บโตอยู่นะเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องช่วยกันเก็บโตะนะแล้วก็หวังว่าภาพควา,ามประทับใจภาพนี้คงจะมีให้ผมได้เดินทางได้เจอกันกันกบน้องน้องทุกคนที่มาเป็นน้าเอกของผมในการเดินทางมาท,ที่เชียงตงนะครับหอมคํารู้สึกยังไงบ้างถามความรู้สึกดิเหนื่อยมากเลยถามว่าแต่งงานแล้วรู้สึกยังไงบ้างไม่ใช่ <c oughs> แต่งงานนี่เหนื่อยนะมันหมายความว่ายังไง คิดมากเลยนะแต่งงานเรื่อยๆอบหอมแก้วอะไรเ,เวลาน้ำเขาคือเขาจะเทใส่แก้วให้อ๋อเขาคือจะเทใส่แก้วให้ตังหากอันนี้คือผมก็จะเริ่มกินกันแลน้วนะไม่ขออยากชิมของอะไรสักอย่างในงานเลยเพียงแต่ว่าอยากให้ดูบรรยากาศอยากจะเก็บบรรยากาศให้มากเท่าที่สุดเท่าที่ผมจะเก็บได้นะครับอยากให้เห็นนางเอกของผมอยากจะให้เห็นบรรยากาศของงานแบบจริงๆจังๆเลยว่าเออมันเป็นแบบนี้นะ นะแล้วเขาก็น้ำขวดอันนี้คือจะอยู่ปกติแล้วก็เหล้าเบียร์ก็จะอยู่ปกติอยู่ที่ว่าแขกจะกินไม่กินผมก็เดินถ่ายคลิปอย่างี้ไม่กินอะไรนะไปเดินดูคววัวก่อนะครับว่าคั่วอยู่ด้านนอกอีกครั้งหนึ่งเพราะคนเริ่มเยอะน่ะจะเป็นผู้บริหารระดับสูงครับแล้วก็ดูพ่อครับกำลังจะดูพ่อกับดูแม่ให้มากที่สุดนะครับเวลาพ่อแม่มีความสุขหน้าตาจะอิ่มแบบนี้นะแม่ก็หน้าตาอิ่มเอิบรอรับคนในงานอ่าดูครับ แล้วผมจะได้มางานน้องคนไหนต่อนะคิดแน่ใจอยู่สาวๆจะรีบไปไหนเปล่าขับขับนายพี่กับยันนายพี่กับพีโนะร้านงานเนี้ยเขาเลิกเขาเาเลิกกี่โมงกี่โมงเลิกกี่โมงหกหกโมงเย็นเดี๋ยวไล่มองห้าห้าโมงอ่ะรอหกโมงเย็นได้ไหมเราจะอยู่กับเจ้าสาวนานๆหน่อยรอส่งตัวเจ้าสาวเข้าหอ เอาพวกนี้เหรอวันนี้ไม่ใช่เหรอวันนี้ไม่ใช่หรอวันี้นะเห็นเนาะเป็นฟางเป็นฝ่าพี่ดีใจอยู่แล้วนะเออรอที่มีคนหนึ่งรอเมื่อไหร่ครับพี่ด้ไมอะไม่ต้องรอแล้วทไมมไ่เอ้ไกยเจือหรอถ้ามีเมื่อไหร่เป็นเรื่องเราจะบ่าวกลับเมื่อไหร่อะหอมคำกลับลัำไหนนะหรือว่าไม่กลับเมกาแล้วอยู่นี่แล้วกลับแล้วก็ เดือนสองเดือนเฟปูรี่นะอลลลเออนะเกาอยู่กับน้องอีกประมาณเอ้ยสามเดือนอยู่เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาอยู่แล้วแฟนอยู่นี่เลยแม่เขาก็เอาเจหอมคามาอยู่นู้นเลยหรือเปล่านะเออนะน้องเมียดาคนที่ดีพี่ก็ดีใจด้วยพี่จะมาอุ้มหลาน <c oughs> เออคุณลงุงลงกันแน่เท่าแล้วตอนนี้ก็เท่าแล้วก็ต้องรอบตอนนัตรแ้นหรอกเออสี่สิบห้าแล้วไม่เท่าได้ไงเออห้าสิบหกเลย พอทำอายุเท่าไรแล้วตอนนี้ฮะมี25นะเออกำลังดีเลยนะกระแป้งก็อ่อนเมื่อไรอ่ะพี่รอน้องสองคนอยู่แซวเขามากระวังก็ดีใครแต่งนะพี่มาหมดนะเนี่ยน้องเทปใจใครอ่ะฮะซอลซอลมินแจ๊ดซอลมันแจ๊ดจะใส่ให้วันนี้เลยเอาวันนี้ไปเลยวันนี้เเลยหรอ เจ้าาบ่วนะจะไปหาเจ้าบ่าวแล้วหอามแก้วกลับไปแล้วนะชวนนะเอออแล้วมีใครที่ชวนมาอีก้ไหมมีใครมามั่งละมั่งมีที่พี่รู้จักมีมามั่งยังก็ยังไม่มีเลยมีแค่นี้ใช่ป่ะได้หกโมงนะพี่จะพยายามอยู่ไว้ถึงที่สุดเลยเพื่ออยู่เป็นเพื่อนเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะเจ้าบ่าวชื่ออะไรไม่รู้จักชื่อเลยฮะคนจีบคนจีบอ่าคนจีบนะคนจีบแล้วอยู่บ้านไหนอ่ะ วันวันรักวันรักวันรักนี่คือทางทั้งทางกะทายกะทายอ๋อเป็นคนไทอะไรอ่ะไปเขิดไปเขิดอครับเปเขิดนะโอเคได้เดี๋ยวพี่จะรออยู่แล้วแล้วแขกเป็นหมดอย่างแขกที่มาจากที่หอมคำรับแขกตอนนี้หมดนะดูที่นี่ได้แต่พี่นั่งรอจนได้เวลาจะอยู่กับเพื่อนนานที่สุดนะคิดถึงน้องสาวเหมือนกันเพราะว่าคุณจะกลับแล้วนะ สวยวันนี้สวยมากนะลูกโป่งนี่ลูกโป่งนี่ไม่ต้องเอ้ออกนะเดี๋ยวรองานทิปต่อไปเลยลูกโป่งนี่เก็บไว้นะเราเอาไว้ให้งานทิปต่อเลยนะรอรับแพก่อนเลยจ้ะนโตะนี่ค่ะเป็นโตพลาสติกไอ้ถุงพลาสติกคลุมใช่ไหมถุงพลาสติกคลุมใช่ไหม เนี่ยคือมันแน่ต่อการเก็บแล้วเขาจะทิ้งลยใช่ไหมเวลาแขกขึ้นมาก็คือว่าคือเอาอาหารออกคนนี้ออกแล้วก็เก็บถุงพลาสตินนี้ทิ้งเสร็จแล้วเขาก็จะทําไม่แทนเสริมนะรอขอรอ6หกโมงได้ไหมรอง,งานเลิกล็อกลอกับเลยเราจะยูถึงงาน,นงานบๆก็พี่เจ<ะ> <I know. S 1> ้าจสาวคุยกันบ่อยพี่นั่งอยู่คนเดียว <I know. S 1> เดี๋ยวคุยด้วยโอเคนะเราจะรอง,งานถึงหกโมงครับแล้วก็ฟังเพลงอันนี้คือเพลงอะไรเพลงไตแรง เพลงลำวงนะนะฟังไปพร้อมกันหกโมงปั๊บกลับปุ๊บเลยลาเจ้าส่งเจ้าสาวส่งทิ์เขาหอเสร็จแล้วก็กลับเลยอ๋อไม่ใช่อ๋อเนืว่าสตีฟอ๋อนทอทีครับไอ้หอมคำก็เดี๋ยวรอให้งานใกล้ๆเลิกครับผมก็จะขอเก็บรถยนต์งานของน้องหอมคำให้มากที่สุดครับเพราะรู้สึกว่าน้องเขาหน้ารักนี่ใส่ดีครับก็อีกไม่ไม่นานนะตอนนี้กี่กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนนี้กี่โมงแล้วครับห้าโมงเอยไม่ถึงชั่วโมงเลยเดี๋ยวก็ไปแล้ว เออแปบ๊บเดียวละนะรอยแปบ๊บหนึ่งครับเดินไปดูแขกเรือเผื่อจะมีคนที่เรารู้จักอีกหนึ่งครั้งครับอาหารก็ยังคงเสิร์ฟตลอดเวลาใช่ไหมเมมโมหีพานไข่ทรงเครื่องยังเสิร์ฟอยู่ครับแม่ครัวทุกคนน่ารักนะคนเจ็บซองก็ทําหน้าที่ที่ดีครับแล้วแขกก็ไปมาหมุนเวียนกันตลอดครับผมก็เริ่มกลุมๆ้นิดๆแล้วนะ,ะแผนอาหารก็ทําไม่หยุดครับนี่คืองานประเพณีของคนที่ อยู่ในโซนชาวไทยแล้วก็อยู่ในโซนชนบทผมคิดว่ามันเป็นภาพที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นนะครับผมเห็นภาพที่ผมมาสงการบ้านตรงสี่ผมก็รู้สึกผมชอบมากแล้ววันนี้ผมมาที่งานแต่งน้องหอมคาผมก็รู้สึกว่าทุกคนก็รวนแล้วแต่เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเลยทุกคนก็มาช่วยงานกันอย่างเต็มที่นะครับก็มีพี่น้องชาวตา,ตาที่ประเทศไทยก็กลับมาอย่างเช่นน้องสาวของคุณแม่ของน้องหอมคําเข้ามาด้วยนะครับผมจะลุ้นคุณพ่อว่าไปไหนแล้วนะเป็นคุณพ่อกระโดกตลอดไม่หยุดแต่ว่าไม่เห็นคุณพ่อลนะ าถามแม่ดีกว่าคุณแม่ก็น่ารักครับแม่น้องหอมคำอ้ยเพื่อนน้องหอมคำมาน,นี่สังทำงานนะนี่นนะไดเราหมดสิทธิ์แล้วแม่และพ่อไปไหนครับคุณพ่อครับคุณพ่อยังอยู่ดีไหมหายไปแล้วออยู๋อ๋อูคุณพ่อไปเลี้ยงหมูมหนึกว่าพ่อหายตัวแล้วเห็นกระดกไม่หยุดเลยเ่าโอเคครับดูแขกอีกรอบนึงครับก่อนที่ผมจะนั่งรอต่อไปนะรอคนที่รู้จักรอเพื่อนที่มาในงานน้องหอมคำครับแล้วก็ดู สาวบ้านน้องครับนี่น่าจะเป็นคนที่มาทํางานาที่เพื่อนร่วมงานด้วยไหมพอบนเรือก็ยังมีคนที่ขึ้นมากินข้าวมาร่วมง,งานอีกม,มากมายครับผมแน่นอนที่เที่ยวน้องรายครับก็ย,กยังคงอยู่ให้กำลังใจน้องของเช่นเดิมให้น้องทองรับแขกก่อนเจ้บาบ่าวหายตลาดเจ้บาบ่าวไม่เจอเหมือนกันเจ้าบ่าวอนท่อหายครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกหน่อยนะรองานใกล้ๆลแล้วครับเราก็จะกลับพร้อมแขกชุดสุดท้ายกันนะครับผม ผมจะเดินทางกลับนะครับขอญาตพาน้อง,งๆกลับส่งบ้านก่อนนะครับเพราะว่าเื่อแล้วเดี๋ยวต้องมา,มาลาเจ้าสาวเจ้าเบ่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยอยู่หรือเปล่าอ๋อเจ้าสาวกำลังยุ่งครับมาดูดูเพื่อนเจ้าสาวไปพงังๆเลยอ่านี่รอเจ้าสาวอยู่หอมค้ามเนี๋ยพี่กลับแล้วนะกลับแล้วจ้าแล้วเจ้าเบ้านี่ไปนอนไหนอะ่ะเจ้าบ้าไปกลับบ้านยังไม่มาเอ้าเหรอจะได้ลาหน่อยฝากลาด้วยนะ แล้วคุณพ่อหายไปยังคุณพ่อคุณพ่อมาแต่ลูกสาวแต่งงานได้ที่เขาก็ขอจะลองครับทำไมไม่อยู่ก่อนอ๋อเดี๋ยวต้องไปส่งน้องๆอีกสองคนนะไม่พวกนี้สนุก่นี้พวกนี้มาอหกอไหมพ่งนี้มาช่วงเช้าครับแต่ว่านั่นแหละนั่นแหละจองรถไว้แล้วใช่ไหมสิบเอ็ดโมงเขาเรืว่ามีงานช่วงเช้าเสร็จตอนแรกคุยกับหอมคำว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงครับก็เลยจองรถไว้ช่วงไม่สิบเอ็ดโมงครับ คนเยอะอ๋อแต่มีสองงานซ้อนกันเดี๋ยวจะมาอีกทีครับตอนเช้าวันไงครับจะมีสองานอันนี้เป็นวันกินเลี้ยงไม่ใช่มันก็สนุกแบบนี้แหละครับวันนี้เป็นคนในหมู่บ้านแต่วันนี้เป็นคนนอกหมู่บ้านไงได้ครับเดี๋ยวปเดี๋ยวุันนี้จะมาช่วงเช้าอีกทีครับมาเนาะครับขอบคุณครับไปแล้วอิ่มแล้วขอบคุณมากเลยครับอิ่มนะอิ่มครับน้องชายคำคำแล้วคุณแม่ไปไหนเอ่ย คนอ่ะคุณแม่ของบนเขามาขอสาวอยู่อ๋อนี่คือขอสาวไปไปดูดิขอไปดูหน่อยนะครับขอสาวอ่าได้ครับขออนุญาตไปดูเขามาขอลูกสาวบ้านนี้นะครับแล้วก็จะได้ลากรับอ๋อขออนุญาตเดินมาดูนิดนึงครับอ๋อเขามาขอลูกสาวบ้านนี้ครับมาครั้งข้าเมื่อคืนแรกแรกปขอสาวว่ะลากรับก่อนดีกว่านี่คือเขามาขอลูกสาวมาเจรจาขอลูกสาวบ้านนี้ ครับแต่ผมก็ขออนุญาตวัลาคุณพ่อคุณแม่กลับก่อนนะครับพอ่อคุยกับพ่อพอคุณพ่อยังอยู่ดีอย่างรับคุณพ่อครับเดี๋ยวกลับก่อนวันนี้คุณแม่เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเช้ามา,มาแต่ว่า<บ>แต่ว่าต้องกลับประเทศไทยสิบเอ็ดโมงแม่าบเ็โมง <laughs> แต่ถเช้าจะมานะแม่นะ<อ>พ่อนะลาครับ ลาครับสาธุได้ได้ลูกได้ลูกเคยแล้วครับโชคดีเครับโชคดีครับโอเคได้ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับญาติทางพูอเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอยู่บ้านโอเคครับกินเที่ยวนอนอะไรกับไปแน่นอนความสุขกันในทางของยานรามยานูุใหญ่กลับบ้านแล้วครับงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อนะสาวรออยู่ต้องไม่ส่งสาวๆมืดแล้วไปเรียบร้อย คเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าพี่มานะค่ะพรุ่งนี้เช้าค่ะแต่ว่าอาจจะกลับกลับเร็วนะสักสี่โมงครึ่งนะน้องสาวสิบโมงครึ่งทันไหมโมงครึ่งยังไม่เริ่มงานบองคับที่ในหมู่บ้านก็มีสองพี่ไม่อยู่เป็นเพื่อนหอมคำก็พอแล้วแค่นั้นแหละเออจริงจริงอยากจะอยู่จองรถไปแล้วอ่ะพอนัดกับคนทางนู้นไปแล้วถ้าเลื่อนได้ยังไงพี่จะอยู่แต่ถ้าไม่เลื่อนไม่ได้ไงก็ก็เดี๋ยวพี่มาเยี่ยมบ่อยๆไม่ต้องกลัวพี่คิดถึงน้องเสมอทานละนะไปแล้วนะจ๊ะ ปแล้วทิปไปแล้วพี่จะมางานทิปต่อเลยบอกให้หอมคามาลุกปรงเก็บไปต่อบ้านทิปนะ <laughs> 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 โอเคใจไปแล้วจ้ะไปแล้วครับทางเมื่ดแล้วนะครับก็ย้ายไปส่งน้องๆแล้วเดินทางกลับด้ยวยความสวัสดิภาพน,นะครับ